สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาครับเวลาคลิกปุ่ม เมนูสตาร์ทมันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับแบบนี้ครับไม่รู้เกิดจากอะไรครับ มันมีวิธีแก้ง่ายๆครับทุกท่านครับให้ทำการกด Ctrl Alternate Delete นะครับเพื่อเข้า Task Manager ครับ หลังจากนั้นท่าน search หาคำว่า Explorer นะครับ ไม่เราต้องค้นหาเองครับคำว่า Explorer นะครับ ต้องรีสตาร์ทใหม่นะครับก็พยายามค้นหาครับจะเป็นรูปตัวโฟลเดอร์นะครับ หรือสวิตไม่เกี่ยวครับ แล้วก็ไปตรงแอปพลิเคชันนะครับ โอเคมาแล้วครับมีแอปค้างนะครับ ก็สามารถ ที่ปุ่ม Start ก็จะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับในการ แก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ครับ เนื่องจากเนื่องว่ามันค้างอาจจะเกิดจากแอปที่เราไม่ได้เปิดแล้วมันค้างไว้นะครับ นะครับ นอกจาก Explorer ก็มีแอปอื่นด้วยนะครับ ก็ จบการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ปุ่ม Start เมนูค้างนะครับ ขอบคุณครับ